สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องเอลลี่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวปราสาทเก่าแก่ อายุ 325 ปีนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่ต่อจากบ่อน้ำพุในตำนานนะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้านะคะ ที่ส่งคลิปนี้มาช้า เพราะว่ามีเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ เหตุผลใหญ่ก็คือสาวอุดรผ่าตัดแขนนะคะ ไม่สามารถที่จะตัดต่อคลิปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามน้องกะปิไปเลยนะคะ เราจะเดินขึ้นไปกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่สามารถขับรถขึ้นไปได้นะคะ เขาห้ามนะคะ นี่มาถึงป้อมยามกันแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นป้อมยามชั้นแรกนะคะ มันเป็นถนนขึ้นไปค่ะ แต่รถที่สามารถขึ้นไปได้คือรถของทางราชการนะคะ ของหน่วยงานที่จะขึ้นไปทำนุบำรุงนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะเอาขึ้นไปได้นะคะ ทุกคนเราต้องเดินขึ้นไปค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ ระยะทางขึ้นไปนะคะ จะมีกำแพงเมืองนะคะ กำแพงปราสาทขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ประมาณกิโลเมตรกว่าๆนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ แต่พรไม่สามารถที่จะปล่อยเสียงได้นะคะ มันจะมีกรุ๊ปทัวร์นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน พ่อเขาบอกว่าปล่อยเขาวิ่งไปก่อนนะคะ ให้เขาออกกำลังกายนะคะ ไกด์ตัวน้อยของเรานะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นป้อมยามชั้นที่2นะคะ ก่อนที่จะถึงปราสาทนะคะทุกคนปราสาทแห่งนี้นะคะ อายุ 325 ปีนะคะ ที่มีชื่อว่ารูเวนบวกนะคะ ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาวิลแฮมโฮคเฮนะคะ ซึ่งเป็นที่เดียวกับปราสาทแฮคูเลสที่พรเคยเอ่ยไปนะคะ ว่าปราสาทเก่าแก่ 1,200 ปีนะคะ และบ่อน้ำพุในตำนาน แล้วก็ปราสาทพิพิธภัณฑ์ที่พรเคยนำเสนอไปแล้วนะคะซึ่งทั้ง4สถานที่นี้สร้างขึ้นแบบมีจุดเชื่อมต่อกันนะคะ ทุกคน ปราสาท 1,200 ปีตั้งอยู่บนภูเขาสูงสุดนะคะ ด้านซ้ายมือของภูเขาก็จะเป็นบ่อน้ำพุในตำนานนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นปราสาทพิพิธภัณฑ์นะคะ และปราสาทแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ตรงจุดกลางของภูเขาค่ะทุกคน เอาไปค่ะ เราตามเขาขึ้นไปเลยนะคะ ไกด์เราจะนำเสนออะไรนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ ใกล้จะถึงกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ไกด์ตัวน้อยของเราก็เดินปะปนไปกับกรุ๊ปทัวร์นะคะ กรุ๊ปทัวร์ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์คนแก่วัยเกษียณนะคะทุกคน นะคะ ก็จะมีประปรายค่ะช่วงนี้นะคะ ช่วงโรคระบาดก็จะไม่คลึกครื้นเท่าไหร่นะคะ ตามปกติแล้วหน้าร้อนของทุกๆปีที่นี่จะเป็นที่ที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นอันดับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาดูเยอะมากค่ะ เพื่อนๆเห็นลานตรงนี้ไหมคะ ลานตรงนี้ถ้าเป็นหน้าร้อนจริงๆนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวมาปูเสื่อนั่งปิกนิกกันนะคะ นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะ ปราสาทสวยงามของเรานะคะ ปราสาท รูเวนบวกนะคะ ที่มีอายุ 325 ปีนะคะ ปราสาทแห่งนี้นะคะ ใช้เวลาสร้างทั้งหมด 150 ปีนะคะ ทุกคนกว่าจะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ได้นะคะ ใช้เวลายาวนานเหมือนกันนะคะ 150 ปี เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักดีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศเยอรมันนะคะ อาจจะเรียนมาจากประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ หรือหนังบางเรื่องบางตอนหรือสารคดีต่างๆนะคะ ประเทศเยอรมันนะคะ ปกครองในระบอบจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเมื่ออดีตกาลนะคะ ในภาษาเยอรมันก็คือ Heiliges Römisches Reich นะคะ เป็นอภิมหาอำนาจในอดีตนะคะ เป็นจักรวรรดิซึ่งประกอบด้วยดินแดนหลากหลายเชื้อชาติในยุโรปกลางนะคะ ก่อกำเนิดขึ้นในสมัยกลางตอนต้นและล้มละลายลงในปีคริสตศักราช 1806 นะคะ โดยราชอาณาจักรเยอรมันถือเป็นแคว้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา 962 แว่นแคว้นในจักรวรรดินะคะ ในประเทศเยอรมันนะคะทุกคนปราสาทสวยๆแบบนี้นะคะ จะมีอยู่ทุกพื้นที่นะคะ แต่จะอยู่บนภูเขาสูงนะคะ ทุกคน พรเคยถามแฟนว่าทำไมปราสาทสวยๆแบบนี้ถึงมาอยู่บนเขา แฟนพรก็เลยตอบมาว่า สมัยจักรวรรดิโรมันจะมีการต่อสู้แย่งชิงแว่นแคว้นกันนะคะ แย่งชิงดินแดนกัน การที่เราอาศัยอยู่บนเขา เราจะได้เห็นคู่ต่อสู้อย่างชัดเจนค่ะ จากสถานการณ์โรคระบาดนะคะ เขายังไม่เปิดให้เข้าไปชมด้านในนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็ชมด้านนอกปราสาทไปก่อนนะคะ ในส่วนประวัติการก่อสร้างนะคะ ปราสาทแห่งนี้ได้วางโครงการเริ่มการก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 1696 นะคะ ต่อมาเมื่อ 1793 เริ่มลงเสาสร้างอย่างจริงจังนะคะ และในปี 1914 ถึง 1945 นะคะ ได้ทำการหยุดการสร้างไปนะคะ สาเหตุเนื่องมาจากเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นะคะ เมืองคาสเซิลคือเมืองที่พรอาศัยอยู่นะคะ เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ได้รับผลกระทบถึง 95% นะคะ จากการทิ้งระเบิดของเครื่องบินรบของสงครามโลกนะคะ ทั้งสองครั้ง ซึ่งปราสาทแห่งนี้ก็เช่นกันนะคะ ได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะ หลังจากสถานการณ์สงครามโลกสงบลงนะคะ ได้มีคำสั่งให้เข้าปรับปรุงซ่อมแซมปราสาทให้เสร็จในปี 1957 นะคะ หลังจากได้รับคำสั่งเข้าซ่อมแซมบูรณะและก่อสร้างให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ ในปี 2006 ศูนย์พิพิธภัณฑ์ของประเทศเยอรมัน ได้จดทะเบียนขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์มรดกของรัฐเฮสเซนนะคะ ต่อมาในปี 2009 เครือข่ายมรดกโลกในส่วนของโซนยุโรปได้จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกของโซนยุโรปนะคะ และในปี 2012 ศูนย์มรดกโลก UNESCO ได้จดทะเบียนขึ้นเป็นสถานที่ที่สวยงามของโลก อยู่อันดับที่ 38 นะคะ ต่อจากอังกอร์วัดกรุงพนมเปญ ซึ่งได้รับอันดับที่ 37 ไปนั่นเองนะคะ ตอนนี้ไกด์ตัวน้อยของเราก็กำลังจะพาเราไปด้านหลังของปราสาทนะคะ ทุกคน ด้านหลังของปราสาทก็จะเป็นเหมือนพุ่มต้นไม้เหมือนเขาวงกตนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำพุเล็กๆนะคะ อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังของปราสาทนะคะส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ รูปปั้นผู้หญิงกับเด็กนะคะในส่วนข้างๆนะคะ ก็จะเป็นซุ้มเครือไม้นะคะ ทุกคน มันสวยมากค่ะ ในความเป็นจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังของปราสาทนะคะทุกคน แฟนพรบอกว่าตรงนี้จะเป็นส่วนห้องโถงห้องครัวนะคะ ห้องทำอาหารนะคะ จะเป็นห้องทำอาหารห้องครัวของปราสาทนะคะ ข้างหลังนะคะ เสียดายมากเลยค่ะ พาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะคะ หลังจากที่เรามัวแต่ถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนเราก็ตามหาเขาสองคนว่าไปไหนนะคะ ที่ไหนได้เขามานั่งหนุ่งหนิงดูวิวกันนะคะ ทุกคน อันนี้คือวิวเมืองที่พรอยู่นะคะ เมืองคาสเซิลค่ะ ข้างๆปราสาทจะมีจุดนั่งชมวิวนะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นพ่อกับลูกเขานั่งกันนั่นนะคะ เดี๋ยวมันจะพาไปดูข้างหลังปราสาทนะคะ ทุกคน อันนี้คือโซนด้านหลังนะคะ ทุกคน เราเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาปิดค่ะ ปิดเหมือนจะปิดปรับปรุงหรือปิดใส่โรคระบาดก็ไม่รู้นะคะ แต่เขา กั้นเหล็กไว้นะคะ เราเลยเข้าไปดูข้างในไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่มาเที่ยวชมปราสาทด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูสิคะ เหมือนเข้ามากันแค่2คนเลยค่ะ